พอพูดเรื่องทำวิดีโอเนี่ยก็เลยเกิดคำถามช่วยคลี่คลายให้หน่อย
สาธุครับผม
พี่รู้สึกว่างานดนตรีที่พี่อยากทำมันต้องสร้างตัวตนใน YouTube อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่พี่ดันกลายเป็นคนแบบไม่ได้อยากทำ
อืม
มันรู้อยู่แล้วว่ามึงต้องทำมึงถึงจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้แต่ไม่ได้อยากทำ
อืม
เพราะว่าทุกคนที่เป็นยูทูบเบอร์พูดเสียงเดียวกันเลยแบบว่า
อืม
อันดับแรกคือต้องสนุกที่จะทำต้องอยากทำก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวมันไปของมันเอง
อืม
แต่ถ้าทำด้วยความไม่อยากทำเดี๋ยวมันก็หยุด
คำถามก็คือว่า
คำถามก็คือว่าพี่รู้อยู่แล้วพี่ต้องทำแต่เราจะเคลียร์ใจตัวเองยังไงให้แบบว่าให้อยากทำ
อันนี้พูดตรงๆเลยนะในฐานะพี่ชายที่แบบพี่ชายฟังน้องทุกเรื่องแล้วปล่อยมันตายไปซะ
ครับ <laughs>
เรื่องมึงจุดเปลี่ยนของคนเราเนี่ย
ไม่ได้ละ
จุดเปลี่ยนของคนเรามันมี2อย่างเช่นการออกกำลังกายเนี่ยเราอาจจะอยากจะสุขภาพดีก็คือจุดเปลี่ยนหรือเราอาจจะกำลังจะเป็นมะเร็งแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนได้เหมือนกันเราต้องเคารพกับตัวเองว่าถ้าแม่งแบบจะปล่อยให้มึงตายแล้วมึงจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ปล่อยมันตายไปซะแล้วถ้าวันนึงมันอยากจะคิดได้ก่อนที่มันจะตายก็ลองดูเผื่อว่าอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงตัวมันเองได้เพราะว่ามันจะเป็น inner ภายในจริงๆอ่ะไม่ว่ามันจะขับด้วยความรู้สึกทางบวกหรือความรู้สึกทางลบอ่ะไฟลนก้นหรือต้องทำแล้วเนี่ยแต่มันยังเป็น inner ภายในซึ่งมันศักดิ์สิทธิ์กว่ามันดีกว่า
ใช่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 
แล้วพอเราทำไปปุ๊บอะทุกอย่างมันก็จะพร้อมเองไม่ว่าจะเป็นกฎ2นาทีเราก็เคยได้ยินแล้วกฎ21วันเราก็รู้จักแล้วเราก็ไปกฎหมื่นชั่วโมงก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็น expert เราก็มาถามตัวเองนะว่าเราอยากเป็นขั้นไหนมันมีทางออกตอนนี้มันเหมือนมีข้าวให้กินเหลือแค่จะตักใส่ปากเปล่าถ้าไม่ตักใส่ปากปล่อยมันตายไปมันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าไม่ทำก็แล้วแต่